การที่ ให้ ท่านเหล่านี้ เหมือนอิ่มเอิบใจได้มีความสุขเมื่อได้ฟังเพลงในยุคของท่านอย่างนี้นะคะ ผู้จัดก็เลยมีความคิดว่า เรา จัดรายการแบบนี้ น่าจะเป็นเรื่องราวที่อนุรักษ์ เพลงเก่าๆด้วยแล้วก็อนุรักษ์คนเก่าๆด้วยนะคะเราไม่จำเป็นต้องเอาอกเอาใจแต่เฉพาะกลุ่มคนใด กลุ่มคนใดกลุ่มคนหนึ่ง นะคะเราต้องการที่จะเรียกร้องนะคะหรือว่าเชิญชวนให้น้องๆเด็กวัยรุ่นเยาวชนต่างๆเนี่ยอาจจะไม่เคยได้ยินเพลงเหล่านี้ที่เราเปิดเลยนะคะพอเขาได้ยินได้ฟังเนี่ยเขาอาจจะซึมซับได้บ้าง นะคะแล้วก็หวน รำลึกนึกถึงในยุคคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายหรือว่ายุคสมัยของคุณพ่อคุณแม่ของเขาได้บ้างนะคะได้เห็นภาพฟังเพลงอย่างเช่นเพลงเรือนแพอย่างเงี้ยนะคะแหมเราฟังแล้วเรารู้สึกว่าเราเห็นภาพนะ เพลง แหมผู้จัดไป มีอะไรเขาเรียกว่า ความสัมพันธ์อะไรกับเรือนแพอะไรเราก็ไม่รู้นะคะชอบเพลงเรือนแพที่คุณชรินทร์นันทนาครเนี่ยร้องหรือว่าจะเป็นเพลงของคุณกาเหว่าเสียงทองใช่ไหม ถ้าพูดผิดขออภัยนะคะ บ้านที่เป็นเรือนแพสาวน้อยเขาไม่แลสาวแก่เขาก็ไม่มองเนี่ยแหมชอบมากๆเลยเพลงนี้นะคะผู้จัดเองก็ บางวันเนี่ยนะคะก็แหมคลึ้มอกคลึ้มใจก็ ออกมาจัดรายการเพลงลูกทุ่งเก่าๆแล้วก็จะเปิดเพลงนี้นะคะชอบค่ะนะคะไม่รู้ว่ามีความผูกพันอะไรกับเรือนแพนะคะก็ชอบเพลงนี้แล้วก็ วันนี้ก็จะเปิดเช่นกันนะคะหลังจากที่ ปิดหอกระจายข่าวแล้วเนี่ยนะคะก็จะเป็นเพลง ลูกทุ่งนะคะในชื่อรายการว่าเพลงดังในอดีตเพลงดังสมัยคุณปู่นะจะเปิดเพลงนี้แหละค่ะ หนุ่มเรือนแพนะคะบ้านที่เป็นเรือนแพ นะคะก็คุณฟังถ้าชื่นชอบบทเพลงลูกทุ่งเก่าๆนะคะติดตามรับฟังได้หลังจากที่ผู้จัดได้ จัดรายการนี้จบแล้วนะคะช่วงนี้ก็เสียงเบาๆจากชุมชนนั่นเองนะคะแล้วก็จริงๆแล้วอยู่ในช่วงเวลาของอุทยานเพลงเก่าด้วยซึ่งจะเปิดเพลงลูกกรุงนะคะเก่าๆนะแต่ว่าก็บางครั้งก็ได้ฟังบ้างไม่ได้ฟังบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะบางทีก็จัดรายการเพลิดเพลินไปนะคะ เอาละค่ะก็มาพูดคุยกันถึง งานครบรอบการจัด คอนเสิร์ต2 ปีสถานีวิทยุชุมชนบ้านห้วยขวางกันนะคะซึ่งเราจะจัดกันในวันที่ 5 กุมภาพันธ์นะซึ่งตรงกับวันเสาร์ ที่ 5 กุมภาพันธ์ 2554 ค่ะนะคะท่านจะได้พบกับวงคาราวานวงซูซูวงเดอะแมลงสาบโปรเจกต์นะคะคู่หูเพื่อนซีดนตรีที่อิสระโต้งดินแดงนะคะแล้วก็จะมีศิลปินจากร้านฝนจางนางหายนะคะซึ่งผู้จัดเองนำบัตรเชิญไปให้กับพี่แจ๊ดร้านฝนจางนางหายนะคะเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยแหละค่ะนะคะก็บอกว่าจะนำศิลปินที่ทางร้านเนี่ยนะคะนำมาช่วยด้วยนะคะบอกว่า ของคุณตู่นะยังไม่ทราบว่าชื่อวงอะไรนะคะก็ขอบพระคุณอย่างสูงสำหรับทุกๆท่านที่ให้ความเอื้อเฟื้อนะคะแล้วก็บอกว่าพี่ช่วยพี่ช่วย <laughs> คำนี้เราก็คุ้นดี <laughs> นะคะพี่ช่วยนะคะก็หมายความว่าพวกเราไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นกับศิลปินที่มาช่วยในครั้งนี้นะคะเพราะว่าทุกท่านเห็นถึงการเคลื่อนไหวในการจัดทำจัดตั้งสถานีวิทยุชุมชนเหล่านี้ค่ะนะคะแล้วก็เราไม่มีโฆษณาเราไม่มีผลประโยชน์ค่ะนะคะเรามีแต่ความปรารถนาดีกับพ่อแม่พี่น้องที่รับฟัง วิทยุชุมชนบ้านห้วยขวางแห่งนี้นะคะเราอยากที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านที่รับฟัง นะคะแล้วก็เรามีทุกแง่มุม นะคะเรามี เรื่องราวต่างๆที่จะ ส่งต่อให้คุณฟังที่รับฟังอยู่ทางสถานีของเราค่ะนะคะ นอกเหนือจากที่ท่าน นะคะได้ ชมคอนเสิร์ตดีๆแล้วคอนเสิร์ตที่มีคุณภาพคนคุณภาพนะคะอย่าง นางหงาสุรชัยจันทิมาธรนะคะก็เป็นต้นทานแห่งสายทานเพื่อชีวิตนะท่านเป็นอาจารย์ใหญ่แห่งวงการเพลงเพื่อชีวิตท่านมาช่วยด้วยหัวใจจริงๆค่ะรวมไปถึงน้าซูนะคะวงซูซูนะคะวงดนตรีคุณภาพนะคะของแนวหน้าของวงการเพลงเพื่อชีวิตท่านมาช่วยพวกเราด้วยหัวใจรวมไปถึงทุกท่านค่ะนะคะเพราะฉะนั้นผู้จัดเองก็อยากให้ พ่อแม่พี่น้องโดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องในชุมชนบ้านห้วยขวางเนี่ยนะคะเป็นเจ้าภาพเป็นเจ้าบ้านที่จะต้อนรับ บุคคลเหล่านี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นศิลปินไม่ว่าจะเป็นแขกเหรื่อที่มาจากต่างแดนมาจากแดนไกลมากัน ทั่วประเทศนะคะดิฉันกล้าพูดได้อย่างนั้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะมาจากทางภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานภาคตะวันออกก็มานะคะมากันเยอะมากมายทางโคราชยิ่งเหมารถตู้กันมาเลยนะคะ มากันมากมายเลยนะคะแล้วก็ ขอบพระคุณในน้ำใจของท่านจริงๆถ้าหากว่ารับฟังอยู่ทาง สถานีวิทยุออนไลน์ของเรานะคะก็ขอบพระคุณ อย่างสูงนะคะไม่ทราบว่าจะมีคำไหนพูดได้ดีมากกว่านี้แล้วนะคะเราเป็นพี่เป็นน้องกันนะคะถ้าหากว่า ท่านที่มาร่วมงาน ในครั้งนี้เนี่ยนะคะมี เรื่องราวที่อยากจะให้ทางกลุ่มศิลปะดนตรีกวีประชาชนช่วยเนี่ยนะคะก็ยินดีอย่างมากๆเลยรวมไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่อีกหลายท่านค่ะ นะคะ ขอบพระคุณอย่างสูงสำหรับอาจารย์ยักษ์วิวัฒน์สัญญกำธรค่ะท่านกรุณามากๆที่ ยินดีรับเชิญ มาในงานของคนเล็กๆอย่างพวกเรา นะคะท่านกรุณาอย่างมากรับปากเลยนะคะว่ามา แล้วก็ ผู้หลักผู้ใหญ่อีกหลายท่านค่ะคุณอมรินทร์คอมันนะคะบอกว่าให้ผู้จัดเนี่ยได้ โทรศัพท์ แจ้งท่านอีกครั้งหนึ่งใกล้ๆเพราะว่าท่านกลัวว่าท่านจะลืมนะเพราะว่างานท่านมากเหลือเกินนะคะขอบพระคุณอย่างสูงเลยค่ะ วันนี้นะคะ ผู้จัดก็จะขอรายงานรายชื่อของผู้ที่จองโต๊ะนะคะโต๊ะที่1ค่ะท่านสสพจนาถแก้วผลึกค่ะนะคะแล้วก็คุณรุต <coughs> ซึ่งเป็นช่างอยู่หน้าบ้านของเราเนี่ยแหละค่ะ3โต๊ะนะคะแล้วก็ร้านฝนจางนางหาย1โต๊ะพี่ตั๊กนะคะคุณแม่ของน้องโรมา2โต๊ะ นะคะแล้วก็น้องเต๋าร้านเสริมสวยบ้านอำเภอ1โต๊ะค่ะแล้วก็คุณโยมแมวนะคะทั้งหมดนี่รวมแล้ว6โต๊ะค่ะอาจารย์เชิดค่ะอาจารย์ชัยวัฒน์โกศลนะคะ1โต๊ะแล้วก็ร้านเครื่องเขียนนะคะศูนย์หนังสือภาคตะวันออกนะคะบ้านอำเภอเนี่ยแหละค่ะ1โต๊ะร้านตุ่นการค้าค่ะ1โต๊ะคุณสามารถอันนี้คุณหมอมาศนะคะคุณหมอมาศเปลี่ยนชื่อละนะคะ1โต๊ะแล้วก็ท่านบริจาคเงินให้อีก 10,000 บาทค่ะเพื่อเพิ่มปีก4เบเนี่ยนะคะ <coughs> ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะนะคะคุณปิยะสิริมากค่ะ1โต๊ะคุณณ4โต๊ะค่ะนะคะช่างฟูพันธมิตรช่างฟู3โต๊ะค่ะท่านซื้อเอง1โต๊ะแล้วก็รับไปจำหน่ายให้อีก2โต๊ะแล้วก็พี่ต่อย นะคะพี่ต่อยเป็นเพื่อนพี่ต่อเสบียงนะคะ1โต๊ะค่ะโต๊ะที่29นะคะ พี่โสพลพึ่งพิบูลมาจากฉะเชิงเทราค่ะ1โต๊ะพี่สายชนนะคะอยู่บ้านเรานี่เองนะคะหมู่7 1โต๊ะค่ะ นะคะแล้วก็ ร้านถ่ายเอกสารคุณรุ่งค่ะอยู่บ้านอำเภอนะคะหน้าบ้านของเราอีก1โต๊ะ นะคะแล้วก็ คุณไก่แมลงสาบนี่รับไปตั้งแต่โต๊ะที่ <coughs> 33ถึงโต๊ะที่39นะคะอันนี้คุณไก่แมลงสาบรับผิดชอบไปนะคะนำไปจำหน่ายแล้วก็คุณสามารถสุภาผล1โต๊ะค่ะแล้วก็ คุณอัมพรเอมังกูลนะคะ5โต๊ะค่ะคุณอัมพรนำมาคืน5โต๊ะแล้วผู้จัดก็นำไปจำหน่ายแล้วนะคะก็จะมีกศน.ผู้อำนวยการกศน.บางละมุง1โต๊ะแล้วก็อาจารย์กศน.อาจารย์ประกิตอีก1โต๊ะค่ะนะคะนำไปจำหน่ายให้แล้วนะคะที่มาคืน5โต๊ะค่ะนะคะแล้วก็ ยังมี คุณนึก2โต๊ะนะคะที่เป็นโต๊ะที่อยู่ในส่วนของคุณอัมพรนะคะจ่ายมาแล้ว1โต๊ะ <laughs> คุณอมพรยังช่วยนำเสื้อไปจำหน่ายให้อีก12ตัวด้วยนะคะแล้วก็ยังมีคุณออดเพื่อนลุงต่ออีก1โต๊ะช่างรวย1โต๊ะช่างรวยอยู่บางสะเลนะคะ คุณปุ๊กนะคะทำงานอยู่ที่สนามกอล์ฟฟินิกซ์ค่ะ นะคะคุณปุ๊ก นะคะแล้วก็ยังมีพี่นกวัดหนูค่ะเป็นน้องของคุณสุวิทย์วัดหนูนะคะ1โต๊ะคุณสุวรรณีวัดหนู1โต๊ะคุณสุวรรณีเป็นภรรยาของพี่สุวิทย์วัดหนูค่ะนะคะแล้วก็ บริษัทชัยโยโดยคุณอุเนี่ยนะคะคุณไก่แมลงสาบนำไปจำหน่ายให้1โต๊ะค่ะแล้วก็ เจ๊แอลพันธมิตรเจ๊แอลพันธมิตรนาเกลือนะคะ1โต๊ะค่ะคุณอาทิตย์จิตรำพึงค่ะ1โต๊ะสสไมตรีสอยเหลือง1โต๊ะเมื่อวานนี้ท่านโทรศัพท์มาหาผู้จัดในขณะที่กำลัง ขับรถเดินทางไปกรุงเทพนะคะท่านกำลังประชุมสภาอยู่นะคะท่านโทรศัพท์มารายงานนะคะว่าได้ผ่านร่างอะไรไปบ้างแล้วนะคะแต่ว่าผู้จัดก็เลยขออภัยท่านว่าผู้จัดขับรถอยู่เดี๋ยวจะโทรศัพท์กลับไปหาท่านแต่ว่ายังไม่ได้ โทรศัพท์ไปนะคะท่านบอกว่าท่านจะเดินทางกลับมาในวันศุกร์นะคะก็เลยเชิญท่านไว้ว่าเดี๋ยวให้ท่านเข้ามาในสถานีวิทยุชุมชนบ้านห้วยขวางแห่งนี้นะคะให้ท่านโทรศัพท์บอกมาว่าวันศุกร์เนี่ยกลับมาในช่วงเวลาไหนนะคะเราจะเชิญท่านมารายงานนะคะว่าให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบว่ามีร่างอะไรที่ได้ผ่าน ไปแล้วนะคะอันนี้ก็ขอแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบด้วยนะคะแล้วก็โต๊ะที่60ถึงโต๊ะที่89เนี่ยนะคะผู้ใหญ่อนุรักษ์รอดริ่งนะคะท่านนำไปจำหน่ายนะคะ แล้วก็โต๊ะที่90ถึง99เนี่ยนะคะผู้จัดก็นำไปจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวจะนำรายชื่อลงมาบอกให้นะคะแล้วก็โต๊ะที่100เป็นโต๊ะของเครื่องเสียงที่นำมา ใช้ในงานนี่แหละค่ะ1โต๊ะนะคะก็คือคุณกำพลแล้วก็ผู้ใหญ่ของจังหวัดระยองอยู่บ้านจำรุงผู้ใหญ่ชาติชาย นะคะแล้วก็ โต๊ะที่101เนี่ยนะคะ ก็จะมี ไล่ไปเลยนะคะหมอหน่อย1โต๊ะ นะคะพี่คุณแอดเคเบิลทีวีพานทองเป็นนายกสมาคมเคเบิลทีวีพานทองนะคะ1โต๊ะดีเจเพลินศรีราชานะคะ คลื่นป้าป้าเรดิโอนะคะ1โต๊ะค่ะแล้วก็ยังมีป๋าสอ อดิศักดิ์นะคะแห่งซุ้มเสม็ดแดงจังหวัดระยอง3โต๊ะค่ะ ท่านไม่มาเปล่านะคะท่านยังนำกลุ่ม shopper มาด้วยค่ะนะคะแล้วก็ยังมี ร้านลาบจังหวัดระยองนะคะ1โต๊ะแล้วก็พี่สานิตบุญจำนงจังหวัดระยองอีก1โต๊ะค่ะนะคะแหมมากันมากมายเลยทีเดียวนอกเหนือจากนี้อันนี้ในส่วนของดิฉันนะคะ ส่วนของพี่ไก่แมลงสาบเดี๋ยวผู้จัดจะอ่านให้นะคะ มีที่ไม่ได้มานะคะแต่ว่าบริจาคเงินให้เนี่ยนะคะมีเจ๊พรพันธมิตรเจ๊พรนะคะแห่งครัวเวียนนานะคะนาคิสเทนทิพย์ นะคะบริจาคเงิน 1,000 บาทแล้วก็ดร.วัฒนา นะคะเป็นสมาพันธ์ วิทยุชุมชนจังหวัดระยองเนี่ยนะคะบริจาคเงินให้ 2,000 บาทนะคะแล้วก็พันธมิตรเจ๊หมวยใหญ่นะคะ พันธมิตร เจ๊หมวยใหญ่ชลบุรีนะคะบริจาคเงิน 2,000 บาทค่ะยังมีที่บริจาคนอกเหนือ นะคะอีกมากมายค่ะเดี๋ยวผู้จัดมีเวลาก็จะนำมาอ่านให้คุณฟังได้รับทราบแต่ว่าผู้จัดจะขึ้นเว็บไซต์เอาไว้ให้ด้วยนะคะสำหรับท่านที่ ซื้อโต๊ะนะคะว่าท่านอยู่โต๊ะไหนโต๊ะไหนเดี๋ยววันนี้จะจัดการให้เรียบร้อยเลยนะคะแล้วก็สำหรับท่านที่ไม่ได้มาแต่บริจาคเงินมาให้เนี่ยนะคะเดี๋ยวจะขึ้นให้เลยชัดเจนเลยนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวผู้จัดขออนุญาตที่จะปิดหอกระจายข่าวก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นการรบกวนมากไปสำหรับท่านที่ จะติดตามรับฟังรายการจากทางสถานีวิทยุชุมชนบ้านห้วยขวางกันต่อเนี่ยนะคะก็หมุนขึ้นไปได้ที่ FM 98.10 MHz ค่ะคลื่นศิลปะดนตรีกวีประชาชนสถานีวิทยุชุมชนบ้านห้วยขวางนะคะก็ ติดตามรับฟังเพลงธรรมะปรัชญาข้อมูลข่าวสารดีๆสาระดีๆจากสถานีวิทยุชุมชนแห่งนี้ค่ะนะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ผู้จัดเองก็ต้องขอล่ำลาแล้ว <laughs> นะคะเดี๋ยว จะจัด เพลงเอาไว้ให้ฟังกันนะคะต่อจากนี้นะคะจะเป็นรายการ เพลงดังในอดีตเพลงดังสมัยคุณปู่ซึ่งจะเป็น เพลงลูกทุ่งเก่าๆนะคะก็ให้คุณฟังได้รับฟังกันได้ตามอัธยาศัยเลยนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะก็ดิฉันขอให้ทุกๆท่านนะคะคิดดีทำดีแล้วก็ใช้ชีวิตกันแบบเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็รักพ่อหลวงนะคะของเราองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะคะให้มากๆแล้วก็มีความรักความสามัคคีกันให้มากๆด้วยค่ะดิฉันสรัญญา อรรคราชต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
เธอคือมิตรภาพ ให้เราให้เขาให้คุณสู่จุดมุ่งหมายปลายทางแห่งฝันอันยิ่งใหญ่ เหนือกาลเวลาเหนือสิ่งอื่นใด ที่เธอและฉันก้าวไป สุดปลายฟ้า เธอมาร่วมบำบัด ร่างกายหัวใจเยียวยา จะเป็นเช่นไร ถ้าหัวใจ ไม่ยอมย่อท้อ หวังและศรัทธา รักที่ถักทอ ให้เรา ได้สานต่อ มิตรภาพ เธอคือมิตรภาพ ให้เราให้เขาให้คุณสู่จุดมุ่งหมาย ปลายทางแห่งฝันอันยิ่งใหญ่ เหนือกาลเวลาเหนือสิ่งอื่นใด ที่เธอและฉันก้าวไป สุดปลายฟ้า เธอมาร่วมบำบัด ร่างกายหัวใจเยียวยา จะเป็นเช่นไร ถ้าหัวใจ ไม่ยอมย่อท้อ หวังและศรัทธา รักที่ถักทอ ให้เรา ได้สานต่อ มิตร ภาพ เธอคือมิตรภาพ ให้เราให้เขาให้คุณ สู่จุดมุ่งหมายปลายทางแห่งฝันอันยิ่งใหญ่ เหนือกาลเวลาเหนือสิ่งอื่นใด ที่เธอและฉันก้าวไป สุดปลายฟ้า เธอมาร่วมบำบัด ร่างกายหัวใจเยียวยา จะเป็นเช่นไร ถ้าหัวใจ ไม่ยอมย่อท้อ หวังและศรัทธา รักที่ทับทอ ให้เรา ได้สานต่อ มิตรภาพ เธอคือมิตรภาพ ให้เราให้เขาให้คุณ สู่จุดมุ่งหมายปลายทางแห่งฝันอันยิ่งใหญ่ เหนือกาลเวลาเหนือสิ่งอื่นใด ที่เธอและฉันก้าวไป สุดปลายฟ้า
เราขอเป็นแก